เขาจะต้องดูโทรศัพท์ว่า เอ้ยแต่อัน
เนี่ยสดแล้ว
แต่อันนี้มันหึ
สดแล้ว
สวยแล้ว
สดแล้ว
ถ่ายแล้ว
ใช่
เอ้าทำไมถึงไม่ถ่าย
มันขึ้นของมันเอง
ลอง
อืม
เดี๋ยวคะดูสิ
นี่สวย
อืมอ่ะ
เฮ้ยสวยนะ
สวัสดีค่ะ เซลล์ต่ายนะคะ ครั้งนี้ก็คือเป็นการไลฟ์สดในช่อง YouTube ครั้งแรกของต่ายเลยนะคะ อาจจะอาจจะพูดวกไปวนมาหน่อยนะคะ อาจจะแบบอาจจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะ เพราะว่าต่ายไม่เคยไลฟ์สดในช่องทางนี้เลยนะคะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ วันนี้นะคะต่ายก็จะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาดูรถคันนี้ มาดูรถคันนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็นตัวสี่ยกสูง สี่ประตูยกสูงตัว L D A นะคะ ได้ยินเสียงหรือเปล่า test เสียงให้หน่อยค่ะ มีคนเข้ามาดูหรือยัง
มีแล้วครับสี่คน
ค่ะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ
ไม่มีคอมเมนต์ขึ้น
อ่ะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะมีเสียงหรือเปล่านะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะมีเสียงหรือเปล่า เพราะแต่ไม่เคยไลฟ์สดทางช่องทางนี้เลยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวต่ายจะพาเดินดูรอบตัวรถก่อนเนาะ มาทางนี้ค่ะ มาทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวสี่ประตูยกสูงตัว L D A นะคะ ถ้าเราพูดกันตรงๆ หรือพูดกันง่ายๆ ก็คือเป็นตัวเริ่มต้นของยกสูงนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือจะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะคะ จะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นช่องลู่ลมตรงนี้ค่ะ เป็น เป็น เป็นแบบนี้เลย เป็นสีดำๆ glossy black นะคะ แบบนี้
ชัดเจนครับ
อ่า แบ่ง แบ่ง layer ชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็ที่ไฟเนี่ย ไฟของเราจะเป็น bi แอล อี ดี นะคะ ไฟของเราตรงนี้จะเป็น bi bi แอล อี ดี แล้วก็จะมีตัว Daylight ที่ส่องสว่างตลอดทั้งวันเลย ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ด้านล่างเนี่ย ตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยว ตรงนี้จะเป็นไฟตัดหมอก แต่ว่ารุ่น L D A ของเราเนี่ย ไฟตัดหมอกจะเป็นไฟธรรมดาก่อน จะไม่ใช่ แอล อี ดี นะคะ ตัว แอล อี ดี เนี่ย มันจะมีในตัว ตัว Z ขึ้นไปนะคะ ฉะนั้นตัวเนี้ยเป็น เป็น เป็นหลอดไฟอะค่ะ นี่ คันนี้นะคะ ต่ายจัดโปรโมชั่นนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง สี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ สี่หมื่นเก้าพัน เนี่ย ต่ายให้ล้อแม็กไปด้วย ต่ายมีลายล้อแม็กให้ลูกค้าเลือกเนี่ยทั้งหมด เจ็ด ลายนะคะ หน้ายางที่ต่ายให้เนี่ย ต่ายมีให้ตั้งแต่ สองห้าห้า สองหกห้า ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ ตามสเปคที่ชอบนะคะ เหนื่อย อ่ะ ด้านข้าง คันนี้เนี่ยลูกค้าเลือก ลูกค้าเลือกเป็น เป็นลายเวลนะคะ ลูกค้าเลือกล้อแม็กเป็นลายเวลนะคะ เป็นขอบ สิบแปด นะคะ หน้ายางคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ สองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ จะจบกัน ถ้าลูกค้าอย่างเดียวนี้นะคะ จะจบที่ สี่หมื่นเก้าพัน เนี้ยเคสของลูกค้าเนี่ยก็คือการเปลี่ยนเบาะหนัง เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนพรมตรงเท้าอะค่ะ ฉะนั้นเขาก็จะเพิ่มส่วนต่างนะคะ แต่ถ้าเกิดตามโปร สี่หมื่นเก้าพัน คือได้ล้อไปเลย เลือกไปเลยว่า ว่าอยากได้ลายอะไรนะคะ R E C E ลายเวล T E ก้านยกพวกนี้คือมีให้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็หน้ายาง สองห้าห้า สองหกห้า สามารถเลือกได้เลยเช่นกันนะคะ อ่ะ
ฝั่งนู้น
คันนี้นะคะ คันนี้อย่างที่ต่ายแจ้งก็คือลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนเบาะหนัง ไม่ได้เปลี่ยนแค่เบาะอย่างเดียวนะคะ เปลี่ยนพื้นเนี่ยพื้นพื้นรถเนี่ย เปลี่ยนเป็นหนังเหมือนกันนะคะ มองเห็นไหมเอ่ยเอามามามาด้านหลังก็ได้ค่ะ ก็คือเปลี่ยนพื้นตรงนี้เป็นหนังเลยนะคะ จากที่มันเป็น จากที่ เป็นพรมนะคะ ก็คือเปลี่ยนพวกนี้คือเป็นหนังทั้งหมดเลย แต่ว่าตามสเปคเดิมๆของมันเนี่ยคือเป็นผ้านะ เป็นเบาะผ้า เป็น พื้นกำมะหยี่นะคะ แต่คือเคสนี้แค่เปลี่ยนนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ นี่คอนโซลหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ มีจอให้เป็นจอ เจ็ด นิ้วแบบ touch screen นะคะ เป็นจอ เจ็ด นิ้วแบบ touch screen นะคะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ย ก็จะมีปุ่ม multifunction ตรงพวงมาลัยให้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะไม่มีสัญญาณ Navigator นะคะ ตัวนี้เป็นตัวนี้ไม่มีสัญญาณ Navigator ให้นะ มีแค่จอแล้วก็มีกล้องถอยให้นะคะ ตอนนี้เกียร์ของเรานะคะ ก็ จะเป็น หก เกียร์นะคะ เป็น หก เกียร์แบบนี้ เป็น หก เกียร์แบบนี้นะคะ อ่ะ ออปชันนะคะ ออปชันภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ออปชันก็ประมาณนี้ ราคารถนะคะอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน นะคะ ต่ายจัดโปรโมชั่นเพียง สี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้น พร้อมล้อแม็กแต่ไม่พร้อมเบาะหนังนะ ไม่ได้รวมเบาะหนังนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ ซื้อได้ทุกอาชีพ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ส่งรถต่างจังหวัดให้ฟรีอีกต่างหากนะคะ อ่ะ ไปดูด้านหลังบ้าง ด้านหลัง ไฟท้าย ไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี แบบนี้นะคะ มีกล้องมองหลังแบบ built-in มาให้ มีกล้องมองหลังแบบ built-in มาให้แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ไอ้ที่ดึงมือเปิดทั้งหลายพวกนี้จะเป็นโครเมียมทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ มีกันชน มาให้เป็นแบบดีไซน์ใหม่ นะคะ อืม อันนี้เป็นเลนส์วายเหรอคะ
อืม
อ่ะ แล้วก็โปรโมชั่นของต่ายนะคะ ที่ต่ายจัดโปรโมชั่น สี่หมื่นเก้าพัน เนี่ย ก็จะมีลูกค้าที่ทักเข้ามาใน inbox หลายๆคนว่า สี่หมื่นเก้าพัน เนี่ยมันออกรถได้จริงหรือเปล่า แล้วมันได้อะไรบ้างนะคะ ต่ายขออนุญาตตอบตรงนี้เลยนะคะ ว่า สี่หมื่นเก้าพัน ของต่ายเนี่ยออกรถได้จริง แล้วก็ออกมาได้หลายคนมากๆแล้วนะคะ แล้วอุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้เนี่ยหลักๆเลยจะเป็นพวกประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบนะคะ กรอบป้ายผ้ายางฟิล์มคิ้วกันสาดกระบะไลเนอร์ ค่าจดทะเบียนพ่นกันสนิมเคลือบสีนะคะ ค่ามัดจำป้ายแดงนะคะ ล้อแม็กต่างๆ อุปกรณ์พวกนี้คือต่ายมีให้ทั้งหมดเลยนะคะ เหมาะสมกับการใช้งานแน่นอนไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้วนะคะ รายละเอียดก็จะเป็นประมาณนี้ ครั้งนี้แต่อาจจะพูดวนไปวนมาหน่อยเพราะว่าต่ายไม่เคยไลฟ์สดในช่องทางของของของ YouTube เลยยังทำไม่ค่อยเป็นนะคะ ยังจับจุดไม่ค่อยได้ว่าว่าควรจะพูดอะไรประมาณไหนดี ก็จะพูดวกไปวนมาเหมือนเดิมนะคะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วค่ะพามาดูรถแค่นี้นะคะ เดี๋ยวต่ายจะมีลิงก์มีลิงก์กดกดเอาไว้ให้นะคะ ส่งเขาเรียกอะไรนะ ลิงก์เอาไว้ในโพสต์ใช่ไหม
อือฮึ
เออแต่ไม่รู้ว่ามันทำยังไงนะ แต่เดี๋ยวจะหาวิธีทำให้ก็กดลิงก์เข้ามาเลยนะคะ เพจของต่ายตอบเร็วมาก ตอบเร็วมากที่สุดนะคะ ก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้ต่ายขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ดูกันจนมาถึงตอนนี้นะคะต่ายขออนุญาตไปก่อน
สามคน
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไลฟ์ใน YouTube
ไปนานจัง